เขาเป็นหญิงสาวที่ไม่มีที่พัก จึงได้มานอนในชายป่า เขาเป็นหญิงสาวที่แบบว่าขาดหมอลำซิ่งไม่ได้ในการเต้น และยั่วผู้ชายอ่อยผู้ชาย เขาสติไม่ดี
โอ้
จากการเต้นหมอลำ
ยบ่แม่นแล้ว
<laughs> เราก็มาดูหน้าเขาชัดๆเลย เขาชอบกินน้ำเปล่า
มาเบิ่ง
<laughs> เขาชอบกินน้ำเปล่า
เดี๋ยวได้ คนอยู่ไสบ่กินน้ำเปล่าถามเนี่ย
แล้วก็ชอบพูดไม่รู้เรื่อง เขาชอบเอาแต่ใจ เขาทำเหมือนตัวเองน่ารัก แบบว่ามีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เขาชอบแบบว่าอะไรอย่างงอนอย่างงี้
ย
แล้วเขาไม่กล้าทำอะไรผมนะแบบว่า ผมมันดีอ่ะ ครับผมมันดีนะเขาไม่กล้าทำอะไรผม
บ่กล้าทำอะไร
ผมทั้งนั้นแล้วเขาไม่กล้าทำอะไรผมนะแบบว่า ผมมันดีอ่ะแล้วเขาไม่กล้าทำอะไรผมนะแบบว่า ผมมันดีอ่ะ ผมทั้งหน้าตาดีและหล่อ
อย่าเบิ่งอ่ะ
น่ารัก
อย่าเบิ่งเอียเลยอ่ะวันนี้
อย่าง <laughs> ว่าไง
อย่าเบิ่งนะ
มัน iPhone 11 ของผมทำให้หน้าตาเหี้ยๆของเขามันดูใสและเนียนขึ้น
เอีย
คือแบบว่ากล้องของผมมันดี ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าช้าที่ไม่มีอะไรเลย เราพบกับหญิงสาวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาเดินไปเดินมาแล้วก็เกาหัวหนึ่งจังหวะ
หาหวยกี่โปมหาหวยกี่โปม
เขา หาขวยกิ๊บโป่มนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเห็นหรือเปล่า คือแบบ
เป็นแม่เสีย
เขาสงสัยในตัวของผม
หนาแน่เลยอุ้ยเออย่างเขาอะไร
<laughs> เขาเดินหนีแล้วเขาไปเจอขวยกิ๊บโป่มโอ้ยไม่ใช่เขาเจอปลา เขาพูดกับผมนะผมแต่ไม่ผมไม่สนใจ ผมไม่รู้จักกันกับเขา
แม่บ่อยู่นี่ตาย
ฮะ
แม่บ่อยู่นี่ตาย
อันยังตาย
แต่ขนาดบอกว่าบ่เว้านำได้ยังหาอยู่
พูดอะไร
<laughs> อายละ
หายัง
เอา อายว่าคือเขาอหย่างก็เขาพูดกับผมแต่ผมไม่พูดกับเขาอีหยังแต่ก็บอกปุ๊บหาเลย
ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร ผมฟังภาษาของเขาไม่รู้เรื่องเพราะ
โอ๊ ย
ผมเป็นคนมาจากถิ่นฐานไกล ไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไร อาจเป็นภาษาอีสานหรือเป็นภาษาอะไรก็ได้
ฮะ
เขาใส่กางเกงขาสั้น แต่เราไม่สนใจ เขาถือเสียมมันจะแทงเรา แต่เขาคงไม่กล้าในความหล่อเหลาของเรา เห็นไหมเขายิ้มให้กับผมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
โอ๊
ทำไมผมต้องหล่อขนาดนี้
ย
ผมเดินทางไกลมา 84,000 ไมล์ เพื่อจะมาตามหาสิ่งมีชีวิต และผมก็เจอแล้วนี่คือสิ่งมีชีวิต
บอกพี่จะของชีวิต
<laughs> นี่คือสิ่งมีชีวิต เพื่อนๆหลายคนอาจสงสัยนี่มันคืออะไร อาจเป็นสิ่งมีชีวิต อาจจะเป็น
โอ้ย
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่กับแบบว่าอะไรนะ
หนาไหม
โอ้โห กล้องมันสวยอยู่แล้วครับผม
เออ
แบบว่า บางคนอาจจะสงสัยนะผมว่าผมอยู่กับใคร ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ประมาณ 80,000 คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะอ่านทุกคนเลยนะครับผม
น้องค่ะน้อง
โอ้น้องนะครับผมแบบ พี่น้องท้องชนกันนะครับผมแบบ
โอ๊ย
<laughs> ก็อันนี้เราก็เดินทางมา ฮอลแลนด์นะครับผมแบบว่าผมมีแฟนอยู่ฮอลแลนด์นะผมแบบก็เดินทางมาไกล
ไปไกลพอ
ฮอลแลนด์ประเทศฮอลแลนด์อยู่แถวนี้มันจะประมาณนี้ครับผม บางคนอาจจะสงสัยว่า ในฮอลแลนด์มันเป็นยังไงก็ดูนะครับ ประมาณนี้นี่ครับ นี่เป็นที่อาบน้ำของประเทศฮอลแลนด์ครับเป็นบ้านเกิดของแฟนผมเองครับ นี่ครับฮอลแลนด์เขาเป็นใส่เกิบดาวเทียมแบบนี้นะครับผมฮอลแลนด์เป็นเกิบดาวเทียมประเทศฮอลแลนด์นะแบบเขาจะใส่ประมาณนี้ และก็นี่แหละครับบ้านก็จะประมาณนี้ โอเคครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากบอกแฟนผมจากฮอลแลนด์ได้ผมก็แบบอะไรนะไม่มีอะไรมากมาย
มาเบิ้ง
<laughs> เขาชอบกินน้ำเปล่า
คนอยู่ไสบ่กินน้ำเปล่าถามเนี่ย
แล้วก็ชอบพูดไม่รู้เรื่องเขาชอบเอาแต่ใจ เขาทำเหมือนตัวเองน่ารัก แบบว่ามีตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เขาชอบแบบว่าอะไรอย่างงนอย่างนี้ แต่เขาไม่ชอบแล้วเขาไม่กล้าทำอะไรผมนะแบบว่า ผมมันดีอะครับผม ผมมันดีนะเขาไม่กล้าทำอะไรผม ผมทั้งหน้าตาดีและหล่อ
อย่าเบิ่งอ่ะ
น่ารัก
อย่าเบิ่ง
<laughs>
เอียเลยอ่ะมานี้ อย่าเบิ่งนะ
เบิ่งหยัง มันกล้องง่ายมันดี iPhone 11 ของผมทำให้หน้าตาพี่เหี้ยของเขามันดูใสและเนียนขึ้น
เอีย
คือแบบว่ากล้องของผมมันดี แต่เขายังแปลกใจอยู่ ว่าทำไม กูถ่ายอะไร นี่มันก็จัดนี่
หืม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ เบิ่งรถครับ พวกใดมันเว้ายากครับผม เบิ่งรถครับต้องเจอแบบนี้ครับ เว้ายากว่าไป ฮะมักเลาะแม่นบ่ครับมักไปหมอลำแม่นบ่มักไปหมอลำแม่นบ่ มักไปหมอลำแม่นบ่อ้าวหลุดซ้ำ มักไปหมอลำแม่นบ่ครับต้องเจอแบบนี้ มักไปหมอลำแม่นบ่ ต้องเจอเสือกครับ เบิ่งครับต้องมัดไว้ครับ อู้